สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะเด้อเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida789 นะคะ @Thida789 เด้อค่ะเด้อช่องของเฮาให้พาเราเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะคะ อาจมีส่วนตรงเป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ลองรับฟังรับชมด้วยดุลพินิจวิเคราะห์วิจารณญาณนะจ๊ะแต่ถ้าตรงก็ถือว่าโชคดีนะจ๊ะนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงก่อนนะจ๊ะอย่าอินหลายนะจ๊ะไม่ต้องทัวร์ลงแม่หมอนะจ๊ะเด้อนะคะ อันก้อนสีนะคะเบิ่งดวงนะคะ ในสตอรี่นะคะ ขออนุญาตขายของนิดนึงนะคะ มีน้ำหอมกลิ่นติดทนมากนะคะ 24 ชั่วโมงนะจ๊ะ ถ้ากินบ่ติดทนยินดีขึ้นตังนะจ๊ะ แล้วเขาก็มีกำไลนะคะกำไลพญานาคนะคะ มันแมนบ่แมนทองแท้ได้วงเล็บไม่ใช่ทองแท้นะคะ ใส่เพื่อความสวยความงามเป๊ะปังอลังการนะคะปลุกเสกแล้วเรียบร้อยนะคะก็มีหินพระธาตุผู้ใดสนใจนะคะ ทักมาผู้ใดสั่งออเดอร์เฮาแถมดูดวงให้นะคะ ในราคา 299 เด้อค่ะเด้อนะคะ สนใจก็ทักมานะ มื้อนี้เฮาใช้ไพ่เราเรื่องในหัวข้อ มีคนประเมินค่าคุณผิดไปมากเลยนะคะอ่ะขอดูก่อนนะคะ ขอดู energy ของเขาก่อนนะคะ เขาเป็นใครนะคะ เขาเป็นใครนะคะ เขาเป็นใคร ขอเบิ่งแน่นะจ๊ะ energy เขาคนที่ประเมินค่าคุณผิด Justice โอ้โห คนที่มีลักษณะชัดเจน คนที่เป็นผู้นำ คนที่ทำงานสายทนายความ หรือคนที่มีความชัดเจนในตัวเองราศีตุลนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำแน่นอนนะคะ คนนี้นะโอ้โห เชื่อมั่นตัวเองปี๊ดป๊าดเลยวัสันนะคะ เป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนที่ให้คุณให้โทษคนใดนะคะ แน่นอนน่าจะเป็นสายทนายความแน่นอนนะ Justice นะ เป็นคนที่ฉลาด เป็นราศีตุลนะ เป็นคนที่ช่างเลือกนะคะ ประมาณนั้นนะ เขาเป็นคนที่ชัดเจน เป็นผู้บริหารแน่นอนนะคะ ราศีตุลนะอ่ะขอดู energy ของเขาอีกเป็นเช่นไร ที่เขาโอ้โห Knight of Cup หนุ่มเจ้าสำราญนะคะ เป็นคนที่มีตังค์มีรวย มีเงินนะ Knight of Cup เสน่ห์แรง ชอบกินชอบเที่ยวชอบดื่มชอบดื่มวสัน <laughs> ชอบดื่ม ชอบ drink ชอบเที่ยวชอบเข้าสังคมหรือ LGBT ได้นะว่าสันนะ แต่คนมีตังค์อ่ะเป็นคนมีตังค์น่ะ มองข้ามคุณว่าคุณอาจจะคิดว่าคุณจนก็เป็นไปได้เด้อค่ะ ที่เขามองประเมินค่าคุณผิดไปนะคะ เพราะหนึ่งด้วยความที่เขาเก่งอยู่แล้วเขาโปรไฟล์ดีอยู่แล้วผู้ใดกับเขาหาคุณอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกหรือเป็นหนึ่งในตัวในเกมเขาก็ได้ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่นะ ประเมินค่าคุณผิดก็เป็นไปได้เด้อค่ะเด้ออ่ะไปต่ออีกเป็นยังไงอีกเขาเป็นยังไงอีกนะคะเขาเป็นยังไงอีกว่าสั้นนะจ๊ะ Queen of Swords นะคะเป็นคนชัดเจนช่างเลือกชัดเจนนะคะ ตัดสินใจด้วยสายตาเขา หรือก็ไม่ได้หมายความว่าเขาสิมองทะลุปรุโปร่งในทุกเรื่องกับเด็กค่ะคนเฮามันมีการมองผิดพลาดก็เป็นไปได้นะ เป็นคนที่มีตังค์แหละ โอ้โห King Queen มาหมดเลยนะจ๊ะเขาเป็นคนเป็นผู้นำแน่นอนนะคะ เป็นคนที่มีเงินโปรไฟล์ดีนะคะ เลือกชีวิตตัวเองได้ชัดเจนกับตัวเองนะ ประมาณนั้นนะคะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าสันนะ คนมีตังค์แน่นอนนะคะ คนโปรไฟล์ดีนะ บอกว่านะคะ คุณไม่คู่ควรกับเขานั่นเอง ประมาณนั้นด้อยค่าคุณปิดพิษไปพิษไปนะคะอ่ะเป็นยังไงอีกนะคะ ขอเบิ่งแน่ Eight of Swords แต่ตอนนี้ เคยคิดว่าคุณไม่คู่ควร แต่ตอนนี้ไปยังขึ้นมานั่งอยู่ในมุมห้องผู้เดียวล่ะ บาดที่นี่เอ้า หรือคุณโปรไฟล์ดีกว่าบ่ตอนนี้มาเบิ่งกันนะคะ Eight of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุม ตอนนี้คิดหนักคิดเยอะหาทางออกบ่ได้เพราะอีหยังหรือสบประมาทคุณไว้หลายบ่หรือว่าจังใดมาเบิ่งกันนะคะอ่ะขออีกหนึ่งใบแล้วกันธาตุลมมิถุนตุลกุมเฮ็ดงานเกี่ยวกับสายเหล็กไดเดอร์อลูมิเนียมพวกเนี้ยนะคะ ได้หมดค่ะนะคะ Queen of Swords เป็นข้าราชการได้เป็นคนชัดเจนเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารได้ค่ะนะคะ หรือนะคะบอกเลยถึงถ้าคุณยังไม่ได้เป็นผู้นำนะ หรือไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจถ้าเจ้ามีหลู่ทางได้เป็นนะมีโอกาสนะคะอ่ะแต่ไพ่บ่งบอกระดับนี้คนที่สามารถบอกคุณได้ว่าคุณบ่คู่ควรหรือสบประมาทคุณนั่นหมายความเขาต้องพื้นฐานเขารวยอยู่แล้ว แต่อาจจะคิดมากคิดเยอะ หรือว่าสบประมาทคุณว่าคุณจนก็เป็นไปได้นะคะอ่ะไปต่อค่ะขอว่าจังใดอีก โอ้โห Seven of Cups นะคะ คุณเป็นหนึ่งในตัวเลือกแน่นอนนะจ๊ะ Seven of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำเป็นคนที่ตัวเลือกเยอะ ถือว่ารอเลือกได้จ้ะนะคะมีตัวเลือกหลายบ่ฮู้ว่าสิเลือกไผหรือคุณเป็นหนึ่งในตัวเลือกแล้วไม่เลือกคุณก็เป็นไปได้นะคะ เครียดเพราะว่าไม่เลือกคุณนะคะ เลยไปอยู่มุมห้องผู้เดียวเพราะว่าโตเลือกหลายบ่ได้เลือกคุณณตอนนั้นนะคะ ณตอนนั้นไม่ได้เลือกคุณนั่นเอง กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำตัวเลือกเยอะนะคะบ่ฮู้ว่าสิเลือกไผคุณก็บ่มองด้วย คุณแค่เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะคะอ่ะขอดูซินะคะ ดูซิคนที่สบประมาทคุณณตอนนี้เขาเคยสบประมาทว่าคุณเป็นแค่ตัวเลือก แต่ตอนนี้คุณเป็นเช่นไร คนที่คุณไม่ใช่ตัวเลือกแล้วแน่นอนนะตอนนี้ไม่งั้นก็คงไม่เครียดจ้ะนะขอดู energy ของคุณแน่ว่าสั้นนะคะ เป็นจังไดนะคะ ดูซิโปรไฟล์ของคุณณปัจจุบันนี้เป็นเช่นไรโอ้ย Page of Cups กรกฎพิจิกมีนนะคะ คุณเป็นคนที่น่ารักอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสผู้ใดอยู่ใกล้กะ มีความสุขนะ คุณเป็นคนที่มีความสุขมีพลัง energy บวก คิดแต่เรื่องบวกๆนะคะ ผู้ใดสิสบประมาทคุณก็สบไปนะคะบ่สนใจค่ะ ฉันมีความสุขด้วยตัวฉันเอง ฉันมีชีวิตด้วยตัวฉันเอง ฉันสร้างอนาคตด้วยตัวฉันเอง ฉันมีความสุขในอนาคตของฉันแค่นั้นพอนะคะ ผู้ใดที่ซบก็ปล่อยให้ซบไปประมาณนั้นนะคะ กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำหัวดีนะคะ เป็นคนที่ร่าเริง เป็นคนที่คิดบวก ว่าสั้นนะจ๊ะอ่ะขอเบิ่ง energy ไพ่ใบต่อไปขยาย Page of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะทำงานอะไรก็ได้นะคะหรือนี่ไปเป็นจังสี่ก็ได้เขาเรียกเขาอย่างนะไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์จังสี่ก็ได้นะอ่ะได้หมดค่ะ หรือขายของก็ได้นะ Page of Cup ช่างพูดช่างเจรจาเว้าได้หมดนะคะอ่ะไปต่อค่ะ ขอต่อต่อไป Two of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุม จริง ๆ แล้วคุณเป็นคนที่ save กับเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะบ่แปลกใจนะ คุณเป็นคนที่ใช้เงินเป็นน่ะ ถ้าเทียบกับเขาคุณก็จนกว่าเขานั่นแหละ แต่ถามว่าคุณก็รักตัวเองอะ่ะ คุณบ่ได้สน no สน no care ว่าเขาสิมองคุณแบบไหน คุณไม่ได้ขอเขากินประมาณนั้นคุณว่านะ คุณมีอยู่มีกิน คุณดูแลตัวเองได้ คุณไม่ได้ไปขอเขากินสิสบประมาทว่าคุณจนกันแล้วแต่ฉันมีความสุขในชีวิตของฉันประมาณนั้น หรือตอนนี้คุณอยู่ในช่วงไม่พูดไม่คุย หรือโฟกัสอยู่ตัวเองก็เป็นไปได้ ใช้ชีวิตตัวเองสร้างอนาคตตัวเองก็เป็นไปได้นะจ๊ะอ่ะขอไปต่อนะ คุณเป็นจังใดอีกนะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะอ่ะณ ปัจจุบันนี้ ณ ปัจจุบันนี้คุณเป็นเช่นไร โอ้โห Eight of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำ คุณน่าจะเดินออกจากความสัมพันธ์ เพราะด้วยตัวที่เขาเป็นหนึ่งคุณคิดว่าเขารวยใช่ไหมสองคุณคิดว่าเขาเป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีสามบ่ว่าเหตุผลใดก็แล้วแต่ คุณน่าจะเดินออกจากคนที่สบประมาทคุณว่าคุณจนนั่นแหละ หรือเห็นคุณเป็นตัวเลือกนั่นแหละ คุณเลยเดินออกจากความสัมพันธ์บ่ว่าคุณสิเป็นผู้หญิงหรือว่าคุณสิเป็นผู้ชายก็แล้วแต่นะจ๊ะ คุณเดินออกจากความสัมพันธ์แน่นอน เพราะว่าด้วยคนที่เขาสบประมาทคุณ ว่าคุณจนว่าคุณไม่ดี ว่าคุณไม่มีตังค์คุณเงินน้อยกว่า หรือเขาโปรไฟล์ดีคนเป็นเศรษฐีคนนั้นก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าคุณสิเป็นผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่ ตอนนี้คุณเดินออกจากความสัมพันธ์มาแล้ว เพราะว่าเขาสบประมาทคุณเขาคิดว่าคุณเป็นแค่ตัวเลือกคุณสิอยู่เฮ็ดหยังล่ะคะคุณโกยเอาสิคะคุณก็ run แบบบ่รอเลยนะคะ บิลสุดท้ายก็จ่ายเอาเองค่ะว่าสั้น <laughs> เอาไปต่อค่ะสิเป็นจังใดอีกว่าสั้นนะโวโต้ณปัจจุบันนี้ขอบอก คนที่สบประมาทคุณนั่งร้องไห้สิคะบอกว่าคุณสิเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนะคะ The Empress ตอนนี้นะคะ คนที่เขาสบประมาทว่าคุณจนนะคะหรือไม่มีค่าตอนนี้เป็น Empress เป็นผู้หญิงที่ใครๆก็อยากได้ ตอนนี้คุณไปสร้างเนื้อสร้างตัว ไปสร้างอนาคต ไปสร้างอาณาจักรของคุณให้เป็น queen ค่ะนะ ตอนนี้คุณน่าจะโปรไฟล์เหนือกว่าคนที่สบประมาทคุณด้วยซ้ำไปนะคะ ความมั่นคง ความมีสง่าราศีเอาเขาแค่ Justice แต่คุณเป็น The Empress น่ะถ้าสมมติใครๆก็อยากได้เอาบอกง่ายๆผู้ใดก็อยากได้เจ้าว่าคุณสิเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้ คู่กรณีของคุณเป็นผู้ชายคุณก็เป็น Empress อะแต่ถ้าคู่กรณีของคุณเป็นผู้หญิง คุณก็เป็น The Emperor น่ะนะคะ ตอนนี้ต้องบอกคำว่าใครๆก็อยากได้คุณ เสียดายบอเสียดายบอเขาบอกว่าคนเฮาอย่าสบประมาทจ้ะอย่าสบประมาทใคร คนเฮาความรวยความจนมันสร้างกันได้ด้วยค่ะ ต่อให้คุณรวยล้นฟ้ามื้ออื่นคุณก็สามารถจนได้ก็คือกันนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ คุณหลังจากคุณออกจากความสัมพันธ์ที่เขาสบประมาทคุณเขาไม่เห็นค่าคุณ เขาไม่สนใจคุณหรือเห็นคุณเป็นตัวเลือก แต่ตอนนี้คุณทำให้ตัวเองเป็นคนที่เลอค่าที่สุดวาสั้นอุ้ยสะใจเนาะนะแม่หมออ่านไปแม่หมอก็สะใจ <laughs> แม่หมอก็ลุ้นเนาะ <laughs> เอาไปต่อค่ะเป็นยังไงนะคะเป็นยังไงอีก ตอนนี้คุณสวยเลือกได้ The Empress ขึ้นฝั่งคุณค่ะ หลังจากคุณออกจากชีวิตเขาตอนนี้คุณเป็นผู้หญิงที่คู่ควรใครๆก็อยากได้นะคะ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายที่ออกจากความสัมพันธ์คุณก็เป็น The Emperor ผู้ใดก็อยากได้ว่าสั่นเอ้ยคุณสบายแล้วตอนนี้สวยรวยหล่อเลือกได้ถึงทำว่ารวย แต่คุณก็มีความสุขคุณอยู่ในจุดที่คุณเลือกได้นะคะ ตอนนี้ไม่ใช่ให้ใครมาเลือกคุณคุณเลือกค่ะ คุณเป็นคนเลือกนะคะ ตอนนี้นะจ๊ะอุ้ยขอแสดงความยินดีนะ congratulation นะจ๊ะนะคะ Three of Swords นะคะ คุณน่าจะเคยเจ็บใจเรื่องความรักที่เขาทำให้คุณมีความรู้สึกว่านั่นแหละ คุณก็เลยเดินออกจากความสัมพันธ์นั่นแหละนะคะ แต่ตอนนี้คุณเป็น Empress ละ คุณเคยเจ็บใจกับความรักที่มันไม่สมหวัง มันเคยเจ็บใจกับความรักที่เขาเป็นตัวเลือกของเขา แต่ตอนนี้คุณบอกตัวเองเลย ฉันเป็น Empress แล้วฉันเลือกได้ ฉันไม่จำเป็นต้องไปเป็นตัวเลือกของผู้ใด หรือฉันไม่ต้องไปเป็นตัวสำรองของผู้ใดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว congratulation นะจ๊ะที่รัก สุดยอดเป๊ะปังอลังการเด้อกระเด้อสุดยอดไปเลย สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยจ้านะคะ มาขอดูแนวโน้มหน่อยนะคะ เป็นเช่นไรในเมื่อคุณเป็น Empress ละ ขอดูแนวโน้มในความรัก ของคุณเป็นเช่นไร คนที่สบประมาทคุณอะตอนนี้เขาเป็นเช่นไร คนที่สบประมาทคุณไว้นะคะ คนที่ทำให้คุณเจ็บ คนที่ทำให้คุณเป็นตัวเลือก คนที่ทำให้คุณด้วยเหตุผลใดที่คุณต้องวิ่งออกจากความสัมพันธ์มาสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวของคุณเองเนี่ย หรือทำให้คุณทนทุกข์ทรมานตอนนี้เขาคิดอย่างไร เออ นี่ละชัดเจนและแน่นอนนะจ๊ะ โอ้โห เจ้าชู้หลั่นล้าเฮฮาปาร์ตี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วดีใจด้วยที่คุณเดินออกจากความสัมพันธ์ <laughs> ดีใจนำเด้อที่คุณเดินออกจากความสัมพันธ์ถ้าคุณอยู่ต่อคุณทุกข์ใจตายนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คนเจ้าชู้ยังไงก็เจ้าชู้ค่ะ ปล่อยให้อยู่คนเดียวแล้วถูกต้องแล้วนะคะ คุณเดินเดินก้าวไปในความเดินออกมาถูกต้องแล้ว เดี๋ยวคนที่ดีจะมีเข้ามาแน่นอนนะคะ ปล่อยให้เขาเจ้าชู้ต่อไปนะคะ เขาคู่ควรที่ได้อะไรที่มั่วแบบนั้นนะคะบ่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็แล้วแต่ คุณดีแล้ว คุณทำตัวถูกต้องแล้วที่คุณชอบแบบนั้น คุณก็ไปแบบนั้น คุณปล่อยให้คนที่เขาดีออกจากชีวิตคุณดีแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะผู้ใดมาพ้อคลิปนี้ คนไหนที่เจ้าชู้ก็คู่ควรที่จะอยู่แบบนั้นนะถูกต้องบ่มีผู้ใดผิดผู้ใดถูกถ้าคุณชอบแบบนั้น คุณก็อยู่แบบนั้น อย่าดึงคนที่ดี เข้าไปเป็นคอตัวเลือกของผู้ใดนะคะ ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อนะคะ เพราะฉะนั้นรักกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอเด้อค่ะเด้อนะจ๊ะอ่ะไปต่อเป็นยังไงอีกนะคะ เป็นยังไงอีกเขาเป็นยังไงอีกนะคะ ตอนนี้เป็นยังไง Four of Wands นะคะ โอ้โหจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่รักพวกเพื่อนเพื่อนฝูงเพื่อนฟ้องพวกพ้อง <laughs> บอกเราตกไทยบอกไทยตกลาวโอ้ยนะคะ Four of Wands จริงๆ แล้วเขายังมีความมั่นคงยังอยากได้คุณเป็นกลับเข้ามาในโซ่ชีวิตเขาอีกอยู่นะคะเขายังอยากให้คุณอยู่ในโซ่ชีวิตเขาอีกอยู่นะคุณสิอยากได้บอแล้วแต่คุณเด้ออันนี้นะอ่ะขอไปต่อค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขายังอยากได้คุณไปเป็นโซ่ชีวิตแต่จริงๆเขาเจ้าชู้จริงนะเขาเป็นคนที่จับใดบ่มีหางเอาหมดน่ะนะคะนะจับใดบ่มีหางหรือผู้ใดลูกไผเมียไผเอาหมดว่าสั้นนะคะ หรือโปรเสน่ห์ผู้ใดใดผู้ใดเล่นน้ำเอาหมดว่าสั้นนะคะ จัดไปค่ะลูกนะ ระวังอย่างเดียวลูกปืนนะจ๊ะนะ อย่าไปเผลอเอาเมียผู้ใดเด้อเดี๋ยวโดนลูกปืนนะว่าสั่นนะผัวผู้ใดก็ระวังนะเคยได้ยินเด้อข่าวกันเยอะแยะมากมายตาย เพราะอะไรนะคะว่าสั่นนะอ่ะไปต่อค่ะขอไปยังต่ออีกในอีกยังอีก โอ้โห อยากได้คุณกลับมาอีกเพื่อ คุณเสียต่อ <laughs> คุณเสียเอาอีกบ่ล่ะอ่ะคุณสิกลับไปอีกบ่อันนี้แล้วแต่เขาอยากกลับมาขอโอกาสนะ คุณสิไว้ใจบ่ล่ะ <laughs> ถ้าคุณไว้ใจก็ไปต่อเด้อบอลูนะคะ คนที่ประสบประมาทคุณนะคะ นะอ่ะเขาอยากได้คุณกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์วงโคจรอีกสิขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ สิไปเป็นเมียคนที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดก็ว่ากันไปนะจ๊ะเขาขอโอกาสแน่นอนนะคะเขาเสียดาย Empress ตอนนี้ใครๆก็อยากได้คุณนะคะ แต่ก่อนคุณเป็นตัวเลือกเขาแต่ตอนนี้คุณต้องเลือกว่าสิเอาเขาหรือบ่เอาว่าสั้นนะจ๊ะขอแสดงความยินดีนะ คนไหนที่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวก้าวไปในอีกระดับหนึ่ง และทำให้เป็นคนที่จากตัวเลือกกลายเป็นเลือกเขาได้นะจ๊ะขอแสดงความยินดีนะจ๊ะ อันนี้คืออย่าง The Fool นะคะ ตอนนี้คุณก็ลันล้าสิคะนะ คุณบอกว่าฉันรักตัวเองฉันก็วิ่งหนี <laughs> ผลสรุปสุดท้าย เขาอยากได้คุณคุณแลนหนีว่าเราไปแต่อยากห้วยหัวเนาะนะ ตอนที่เขาคุณแลนหนีแบบจำเอาเลยค่ะนะคะไพ่บ่งบอกนะ ถ้าหากคุณเคยเป็นตัวเลือกเขานะคะ ตอนนี้คุณวิ่งหนีนะ วิ่งหนีเขาแบบบอกกิชีวิตเลยค่ะ ขอไปก่อนละ goodbye ว่าซั่นนะคะ รักตัวเองมากนะคะ บ่อยากไปเป็นของตายผู้ใดนะคะ บ่อยากไปเป็นของเล่นผู้ใดว่าซั่นนะ ของเล่นนะคะ คู่คนความรักที่ดีก็คู่ควรกับคนที่ดีเท่านั้น คุณว่าจังซั่นนะคะ อ่ะ ขอดูหน่อยสิคะ คุณแล่นออกจากความสัมพันธ์ คุณแบบแล่นแบบโกยอ้าว แล่นตีนแมวตีนหมาเลยเนี่ย ประมาณเนี่ย เขาสิเฮ็ดจั่งใดต่อในความสัมพันธ์นะคะ อยากได้คุณสิตาย เขาสิเฮ็ดจั่งใด อ่ะ ขออยากฮู้ อยากฮู้ อยากฮู้นำนะ อยากฮู้ที่ดวงชะตาของคุณนั่นแหละนะ อยากฮู้ อยากฮู้ อยากฮู้นะคะ Six of Wands เขาจะวางแผน วางแผนเอาชนะคุณให้ได้ จิสิได้เหตุผลใดก็อย่า เขาสิเอาชนะพิชิตใจคุณให้ได้ เพราะโดยเฉพาะคุณจะหนีเขาบ่ได้ เขาว่าจั่งซั้น เขาสิแพลนทุกอย่าง สเต็ป 1 สเต็ป 2 สเต็ป 3 สเต็ป 10 อิหยังก็ว่ากันไป จั่งใดก็สิเอาชนะคุณให้ได้ คุณสิแล่นหนีก็อย่า ว่าซั้นนะ ว่าซั้นนะ อ่ะ มาเบิ่งซิว่าคุณสิใจอ่อนบ่ เอา เขาสิเฮ็ดจั่งใด เขาวางแผน เขาสิเฮ็ดจั่งใด อ่ะ ขอเบิ่งแหน่ เขาจะขี่เครื่องบินนะคะ ถ้าบ่ขี่เครื่องบินก็สิแว่นมาหาคุณไวๆ นี่นะคะ The Chariot นี่แบบเร่งด่วนนะคะ ย้านหลุดมือบ่นะคะ ย้านหลุดมือบ่ ว่าซั่นนะ The Chariot นะ จะลงทุนจะมาหาถึงที่ ถ้าเป็นคนต่างชาติ คนถิ่นแดนไกล สิขี่เครื่องบิน สิขับเครื่องบินมาหาก็คือสิเป็นบ่ได้เนาะ ก็คือสิแบบถ้าอยู่ใกล้ๆ กันก็สิแบบขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ บ่ซั้นก็ตอนนี้ก็อาจสิจ่ายตั๋วเครื่องบิน เตรียมโตบินมาหาคุณก็เป็นไปได้นะคะ ย้านหลุดมือแม่นบ่นะคะ สิมาหาคุณจะวางแผน สิเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่นะจ๊ะ อ่ะ ขอเบิ่งนะคะ เขาจะลงทุนด้วยอะไร ว่าซั่น คุณตั้งดาบรอนะคะ คุณตั้งดาบรอมาโลด ฉันตั้งรับ สิมาใหม่ใดจัดไปนะคะ บ่เกินฉันว่าซั่น ฉันอารมณ์ดี ใจเย็น เพนติ้งทา <laughs> ทา มาโลด สิเตรียมฟันยับว่าซั่น <laughs> คุณว่าจั่งซั้นนะ อ่ะ ขอดูสรุปจุดจบ ดูเซ คุณแล่นหนีแบบจำเอา เขาสิเอาชนะได้ใจคุณได้บ่ เขาจะเอาอะไรมาง้อคุณ อยากฮู้คือกัน อยากฮู้จุดจบสรุปสุดท้าย <laughs> เขาสิเอาหยังมาง้อคุณ นั่งเครียดอยู่ค่ะ มีหยังก็ประเคนให้หมดล่ะ <laughs> มีหยังก็ประเคนให้หมดล่ะ มีเท่าใดล่ะ มีจักล้านล่ะ <laughs> เขายังอยากได้คุณมากเลยเนี่ย ยังกอดยังหยังไว้ แต่ตอนนั้นไม่เห็นคุณค่านะคะ มาเห็นตอนนี้ก็สิสายไปบ่นะจ๊ะ สายไปบ่ อ่ะ ขอเบิ่งแหน่ สายไปบ่ คุณมีเล่ห์เห็นบ่นี่ มาโลด สิฟันยับว่าซั่น ตั้งท่ารอว่าซั่น มาโลด สิเอาคืนนะ Eight of Wands นะคะ บอกคุณจะรอดูอีกอยู่ดีนั่นแหละ คุณจะรอดูว่าเขาจะจริงจังแค่ไหน การให้บทเรียนได้เพียงพอแล้วว่าสั่นนะคะ จะรอดูดูซิว่าเขาเสียจังใดอีกในความสัมพันธ์ อยากดูซิว่าพฤติกรรมเขายังเหมือนเดิมไหมนะคะ แต่คุณจะไม่เอาใจลงไปเล่นแล้วนะ คุณจะไม่เอาใจลงไปเล่น คุณจะเล่นเกมด้วยแค่นั้นเองนะคะ เขาให้มาเท่าใดคุณสิให้ไปเท่านั้น เขาเล่นเล่นคุณกันเล่นเล่นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเกมนี้มาผู้ใดสิชนะ <laughs> มาเบิ่งเนี่ย Empress หรืออ่ะขอดูฝ่ายคุณนะ ฝ่ายคุณนะคะ ฝ่ายคุณที่ด้อยค่าเขา อันนี้ฝ่ายคุณที่ด้อยค่า โอ้โห The Sun เขาน่าจะเอาชนะคุณได้นะ ด้วยความจริงใจ ด้วยทุกอย่างนะคะอ่ะขอดูคุณนะ Ten of Wands คุณเครียด <laughs> โอ้ยอย่าขัว คุณเครียด เขาจะมาคุณเครียด <laughs> โอ้ยอย่าขัวเนอะอันเขานี่สิเอาชนะคุณด้วยทุกอย่าง เอาชนะได้แต่คุณเครียดนะคะ เขาสิเอาชนะคุณคุณเครียดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเอาผลสรุปจุดจบนะคะอ่ะขอดูซิที่ได้ลงเอ่ยกันบอนะคะ คุณเครียดคุณแลนหนี คุณไม่อยากได้คนแบบนี้ <laughs> คุณเครียดนะเขากลับเข้ามาในชีวิตนะ ขอดูสรุปจุดจบนะคะ Eight of Coin คือการเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอะ่ะ เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองสมัย แล้วเริ่มต้นใหม่กับคุณ เท่านั้นถึงจะไปกันได้ ไม่งั้นคุณไม่เอาค่ะ อ่ะ ขอจบอีกหนึ่งใบ อ่ะสองใบมากอะอ่ะ เห็นไหม ถ้าเขาไม่เปลี่ยนแปลงยังไงคุณก็ไม่เอา แต่เห็นปะไพ่สรุปสุดท้าย Temperance จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจะเกิดการแก้ไข เขาจะแก้ไขตัวเองเพื่อให้เราสองคนก้าวไปต่อในอนาคต เพราะคุณบอกเลยถ้าไม่แก้ไม่เปลี่ยนไม่เอาค่ะ คุณมีจุดยืน ไม่ดี ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่แก้ไข ยังเจ้าชู้ ยังหลั่นล้า ไม่มีอนาคตบ่เฮ็ดให้ดีขึ้นบ่ว่าคุณสิเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่ คุณบอกว่าบ่เอา goodbye ป้ายหน้าค่ะ คุณเลือกได้แล้วนี่ ว่าสั่นใต้สำรับ ขอเบิ่งเด้อใต้สำรับ ใต้สำรับสองใบ Judgment Judgment กับ The Strength ต้องบอกว่าถ้าจะเป็นโชคชะตาของคุณจริง ๆ คนที่เข้ามาต้องดีจริง ๆ เขาต้องแก้ไขจริง ๆ คุณจะรอดู คุณจะไม่ได้เอาใจลงไปเล่นแล้ว คุณจะไม่ให้ใจใคร ถ้าคนคนนั้นไม่ดีจริง คุณบอกว่าไม่ว่าสิเหตุผลใดก็แล้วแต่คำเว้าหวานหวานบ่ได้ผลกับคุณ ต้องมาด้วยจริงใจเท่านั้น เพราะคุณรู้ทันคนอะ The Strength อยากได้คนที่จริงใจเท่านั้น คนที่สามารถก้าวกันไปด้วยกันได้เท่านั้น ถ้าก้าวไปนำกันบ่ได้ ป้ายหน้าค่ะนะคุณไม่ได้มานั่งไร้สาระเพราะความรักอีกแล้วนะคะ คนคนนั้นต้องคู่ควรด้วยทุกช่องทางบ่ว่าสิเป็นเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องจิตวิญญาณในการคุยสื่อสารกันเข้าใจว่าแม่นเอาแต่ใจ หรือเอาแต่เวเจ้าของนะคะ แล้วก็อันดับแรกห้ามด้อยค่าผู้ใด เพราะคุณบอกว่ากว่าคุณจะมาอยู่จุดนี้ได้ คุณมาด้วยความเก่งของคุณเท่านั้น คุณมาด้วยความรู้ความสามารถของคุณเท่านั้นนะคะ ต้องบอกว่าจบแบบ happy ending นะจ๊ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ เขาจะทำตาม Empress สั่งนะคะ เห็นบ่บ่พ่อ <laughs> บ่พ่อวะบ่พ่อนะ ขึ้น The Lover นะคะ เขาจะทำตามทุกอย่างเพื่อคุณสั่ง เพราะเขาอยากได้คุณนะคะ คุณเป็นคนที่ได้ใจเขาจากคนเจ้าชู้กลายมาเป็นแมวว่าซั่น <laughs> มันสิเป็นไปได้บ่ <laughs> แม่บ่อ่านตามไพ่เด้อ มันก็อาจสิมีเป็นไปได้นะคะ เพราะเคยได้ยินว่าคนเจ้าชู้จริงๆ ก็หยุดอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะ แต่คนเจ้าชู้จะหยุดอยู่ที่ The Strength นะคะ เอาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเขาเป็นโชคชะตาของคุณจริง ๆ เขาจะแก้ไขทุกอย่าง เขาจะเลิกเจ้าชู้แล้วมาเป็นแมวเสื่องๆให้คุณวาซันนะคะ ขอแสดงความยินดีนะคะ จากแมวนะคะ <laughs> จากเสือกลายเป็นแมวนะคะหรือว่าใดๆ กลับมาเป็นคนรักให้คุณกลับมาเป็นคนที่เชื่องให้กับคุณวัสันว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ รับรองไปกันต่อได้ยาวๆ จากคนที่ด้อยค่าคุณไม่หงอคุณค่ะ ขอบอกขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ congratulation เด้อค่ะเด้อนะคะ energy นี้สุดเพลงสุดปัง proud of you มากเลยนะคะ proud of you นะคะ คือภาคภูมิใจกับคนที่สร้างเนื้อสร้างตัว จากเป็นตัวเลือกกลายเป็นตัวจริงนี่ไม่ธรรมดาค่ะ คุณมี energy ส่งพลังมาก ขอแสดงความยินดีด้วยเด้อค่ะเด้อนะคะ ขอปรบมือให้กับคำว่านับถือ ไม่ง่ายค่ะนะคะ จะเอาคนเจ้าชู้อยู่กับว่าธรรมดาแล้วนะคะ ตอนนี้คุณเอาอยู่ให้เป็นแมววัสันนะคะ ผู้ใดมาพ้อคลิปนี้ก็ขอให้สมหวังเด้อค่ะเด้อนะคะ ขอให้คุณเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ ขอให้คุณพัฒนาตัวเองแล้วก็อย่าหยุดค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ความฮักบ่ดีก็อย่าเอา แต่ถ้าที่เอาก็ต้องดีนะคะ ถ้าสมมติเราก็อย่าลืมเรื่องงานเด้อค่ะเด้อเพราะผู้หญิงเราหรือผู้ชายเราทุกคนต้องรักตัวเองให้เป็นอันดับแรกก่อนแล้วทุกอย่างมันจะดีเองตามอัตโนมัติเด้อค่ะเด้อนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดมาพ้อคลิปนี้ขอให้โชคดีและสมหวังนะคะ ในสิ่งที่ปรารถนาอาจจะตรงหรือไม่ตรงของคุณก็ได้นะคะ ลองรับฟังรับชมก่อนนะคะ แต่ถ้าผู้ใดอยากให้ตรงก็ทักมาเบิ่งเป็นการส่วนตัวเอาเด้อนะคะ อันนี้เป็นดวงแรนดอมนะคะ อย่าอินนะคะ และอย่าทัวร์ลงแม่หมอเด้อค่ะเด้อนะคะ อยากดูให้ตรงก็ทักมานะคะ คนเก่านะคะก็คนใหม่ก่อนก็แล้วกันฝากแชร์ฝากอันถูก ติดตามนะคะ ให้แน่เพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะ แล้วคนเก่าที่คอมเมนต์ให้ คอมเมนต์น่ารักน่ารักขอบคุณหลายๆนะคะ ขอให้อันก่อนจบบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ ที่ขาดบ่ได้ขอให้เงินล้นกระเป๋าเด้อ เงินเงินเงินค่ะ ทุกคนโชคดีค่ะ